ซึ่งอันนี้ต้องบอกกับเพื่อนๆที่ดูคลิปในวันนี้ก่อนนะครับว่าเจ้าเลนส์รุ่นนี้นะครับออกแบบมาสำหรับกล้อง e-mount ก็จริง แต่เป็น e-mount ที่เป็น aps-c นะวิธีสังเกตง่ายๆนะครับผมนะ ถ้าสำหรับเลนส์ Sigma ถ้ามีรหัสที่เป็น DC DC จะออกแบบมาสำหรับกล้องที่เป็น aps-c หรือตัวคูณนั่นเองนะแต่ถ้าเป็นรหัส DG DG จะออกแบบมาสำหรับกล้องที่แบบว่าเป็น full frame นั่นเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่นาเบิร์ดได้รีวิวเลนส์ที่เป็น e-mount จะมีเพื่อนๆเข้ามาถามกันเป็นประจำเลยว่า e-mount เนี่ยเลนส์รุ่นนี้นะครับใช้กับกล้อง full frame ได้ไหมนาเบิร์ดก็ไม่พลาดที่จะไปเก็บในส่วนนี้มาฝากเพื่อนๆด้วยเช่นกัน ก็ได้ลองใช้งานกับกล้องที่เป็น full frame อย่างตัว Sony ZV-E1 นะมันติดขอบแน่นอน ถ้าเพื่อนๆบิดไปที่ระยะ 12 มิล มันเกือบจะหายสนิทนะครับผม แต่ใช้ได้แค่ระยะ 12 มิลเท่านั้น ทีนี้ถ้าเพื่อนๆจะใช้เลนส์รุ่นนี้กับกล้อง full frame ได้แบบว่าเต็มระบบ เพื่อนๆจำเป็นจะต้องเปิดในส่งตัว โหมด Super 35 นะครับผม หรือง่ายๆว่าเปิดโหมด crop บนที่เป็นกล้องบนตัว full frame เพื่อนๆก็จะไม่มีอาการติดขอบดำจากตัวเลนส์มาให้เห็นแล้วนั่นเอง เป็นเลนส์ช่วง 10 ถึง 18 มิล แน่นอนครับ เป็นเลนส์ Wide ที่มีค่า f 2.8 ที่มีความ compact ที่สุดในระบบ e-mount เมื่อลองเอาเลนส์ในช่วงเทียบเคียงกันนาเบิร์ตกล้าพูดเลยครับว่าเจ้าเลนส์รุ่นนี้มันได้เปรียบในเรื่องของตัวค่า f 2.8 เมื่อเทียบกับเมื่อก่อน ถ้าใครจะใช้เลนส์มาใช้กับกล้องตัวคูณ คุณอาจจะต้องมองหาเลนส์ที่ใช้ในของ full frame มาใช้งาน ซึ่งถ้าเพื่อนๆที่ใช้งานกล้องตัวคูณนะครับผมแล้วยังตัดสินใจไม่ได้ว่าเฮ้ยฉันจะใช้เลนส์รุ่นไหนยังไงดี ไปดูที่นาเบิร์ตได้ทำสรุปเลนส์ที่ควรจัดแล้วว่าเป็นเลนส์ตัวตึงสำหรับกล้องที่เป็นตัวคูณของ aps-c เอาไว้ในช่องทาง YouTube ด้วยนะครับผมนะอย่าลืมนะครับผมฝากกด Subscribe เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทีมงานของ ZoomCamera แล้วก็ให้กับนาเบิร์ตที่จะทำคลิปใหม่ๆออกมาในอนาคต และอีกไม่นานนี้นะครับผม follower ก็ใกล้จะแตะหลักแสนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมฉะนั้น คนละ1 ฟอร์นะครับผมถึงแสนในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน เป็นเลนส์ที่ใช้งานค่อนข้างที่จะสนุกนะครับผมกับการที่แบบว่าได้ค่า f 2.8 ตลอดช่วงนะครับผมแล้วก็มีความเล็กเบากระทัดรัดนะครับผมนาเบิร์ตเชื่อได้เลยว่า เป็นเลนส์อีกตัวหนึ่งที่เป็น Editor Choice สำหรับสายคอนเทนต์สายทำ vlog นะครับผมสายทำไลฟ์นะครับผมหรือจะเป็นสายคาเฟ่ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผมนะซึ่งตลอดเวลาที่นาเบิร์ตได้เอาไปใช้งานนะครับผมนะมันมีสิ่งหนึ่งที่นาเบิร์ตต้องยอมรับก่อนนะครับว่าเจอแบบคุณแทบจะไม่ต้องกดชัตเตอร์เลย คุณแค่เอาขึ้นมาเล็งคุณเจอแบบเต็มเต็มตาเลยนะครับผมนั่นคืออาการ distortion นะครับ distortion โดยปกติเนี่ยมันจะเจอกับในช่วง wide เป็นหลัก ซึ่งที่มันร้ายแรงไปกว่านั้นก็คือณตอนเนี้ยที่นาเบิร์ตได้ออกไป test นะครับผมมันยังไม่มี lens correction ทำให้ไม่ว่าเพื่อนๆจะถ่ายด้วยไฟล์ RAW หรือไฟล์ JPEG นะครับผมอาการบวมป่องของภาพคุณเจอแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับผมแต่เพื่อนๆไม่ต้องตกใจไปนะครับผมมันเป็นอาการปกติของเลนส์ที่เพิ่งออกใหม่มา แล้วยังไม่มี lens correction ที่ฝังมากับตัวเลนส์นะครับผมหรือ lens correction ที่ปรากฏอยู่ในโปรแกรมเฉพาะทางใครที่จะไปทำการแก้ไขเบื้องต้นแบบแก้ขัดไปก่อนระหว่างที่รอในส่วนตัว lens correction นะครับผมก็สามารถเข้าไปแก้ไขได้ในตัวโปรแกรม Lightroom นะครับผมแล้วก็เข้าไปแก้ในส่วนตัว distortion ซึ่งตรงนี้นะครับผม การแก้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าแก้เองแบบ manual เนี่ยมันแก้ได้แต่มันจะ ไม่ 100%เหมือนกับก่อนตอนที่แบบว่ามี lens correction ออกมาภายหลังแล้วนั่นเอง อาการอื่นๆที่นาเบิร์ตไป test มา ไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวอาการ vignette นะครับผมหรืออาการขอบมืดภายในภาพ อันนี้แยกกันก่อนนะ ขอบมืดกับอาการขอบดำตอนแรก ขอบดำตอนแรกที่นาเบิร์ตได้เกริ่นไปเนี่ย มันเกิดจากการที่แบบว่าตัวเลนส์นะครับผมมันได้ถูกออกแบบมาสำหรับรองรับกับเซนเซอร์ที่เป็น aps-c นะครับผมพอเอาไปใช้กับ Full Frame มาเลยเกิดอาการขอบดำภายในภาพแบบนั้นนั่นเอง ส่วนเจ้า f 2.8 ของตัว Sigma 10-18 รุ่นนี้นะครับผมก็ถือว่ามีอยู่นะ และพอเราหรี่ค่า f ไปที่ f แคบนะครับ ซึ่งมันเห็นผลตั้งแต่ตอนที่เป็น f4 เลยนะ แล้วก็ที่ชัดสุดๆ คือตอนที่เป็น f8 นะครับผมเบาบางลง ส่วนถ้าใครที่ถ่าย outdoor โดยเฉพาะการถ่ายย้อนแสง คุณจะเจออาการ ghost กับ flare มันจะเป็นลำแสงที่พุ่งมาจากแหล่งกำเนิดแสงจากตัวดวงอาทิตย์ ซึ่งตรงปลายแสงเนี่ยมันจะเป็นแสงสีม่วงอย่างเด่นชัดเลยนะครับผมนะ โดยภาพรวมของอาการ ghost กับ flare ของเจ้าเลนส์รุ่นนี้นะครับผมถือว่าไม่ ได้รบกวนสายตาในภาพของเราสักเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็พวก อาการ contrast ภายในภาพนะครับผมมันก็ไม่ได้drop จนเกินไปนะครับผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้แล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่เอาไปใช้งานได้อย่างสบายใจ CA นะครับผม อันนี้นะเบิร์ตต้องขอชมนะครับผมว่าแกล้งมันก็แล้ว ซูมจับผิดก็แล้ว อาการ CA เนี่ยไม่ค่อยที่จะปรากฏออกมาเห็นสักเท่าไหร่ ยอมรับเลยว่าเจ้าเลนส์รุ่นนี้ทำผลงานในส่วนของตัวอาการ CA ออกมาได้ค่อนข้างดีทีเดียว และต้องขอชมในส่วนของตัวอาการ focus bleeding ของเจ้าเลนส์รุ่นนี้นะ เพราะว่าเท่าที่นาเบิร์ตได้ลอง test มานะ ยอมรับเลยนะครับว่าเป็นเลนส์ Sigma อีกหนึ่งรุ่นที่ทำผลงานในส่วนตัว focus bleeding ได้ค่อนข้างดีทีเดียว ประกอบกับว่าช่วงเลนส์ของเขาเนี่ยมันเป็นช่วง wide zoom ครับค่า f 2.8 แน่นอนครับว่าคนที่จะซื้อมันไปใช้งานเนี่ยหลักๆเลยครับ สายทำไลฟ์สายทำ vlog สายวีดีโอ เพราะฉะนั้นการได้โฟกัสที่เงียบ แม่นยำฉับไว แล้วก็มีอาการ focus bleeding ที่ค่อนข้างน้อย ถือว่าตอบโจทย์แน่นอน ใครที่จะเอาไปใช้งานคอนเทนต์นะเบิร์ตกล้า confirm เลยว่า ซื้อเถอะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจเจ้าเลนส์รุ่นนี้ หรือจะเป็นเลนส์รุ่นอื่นๆของทาง Sigma นะครับผมก็เข้าไปดูได้ในหน้าเว็บไซต์ของร้านกล้องสีชมพู มีเลนส์ Sigma ให้เพื่อนๆได้เลือกชมเลือกช็อปแบบจัดหนักจัดเต็มทุกรุ่นทั้ง Full Frame ทั้ง aps-c และทุกๆออเดอร์นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้คูปองในหน้าเว็บไซต์ได้โดยทันที ขอแค่ว่า สินค้านั้นๆ มันเข้าหลักเกณฑ์ของตัวคูปองนั้นๆ มันก็จะมี pop-up คูปองมาให้กับเพื่อนๆได้กดใช้งานได้โดยทันทีนั่นเอง ครบจบทุกอย่างในร้านกล้องสีชมพู เป็นเลนส์อีกตัวหนึ่งที่นาเบิร์ตกล้าพูดเลยว่าถ้านาเบิร์ตใช้กล้อง e-mount อยู่เนี่ย ซื้อแน่นอนนะครับผมด้วยความที่แบบว่าเล็กเบากระทัดรัดช่วงกำลังดีกับค่า f 2.8 ส่วนตัวนาเบิร์ตค่อนข้างชอบ optic ของทาง Sigma โดยเฉพาะเรื่องการถ่ายทอดเรื่อง detail นะครับผมที่ดีนะครับผมโอเคแหละว่ามันเป็นเลนในเกรด C ไม่ใช่เลนในเกรด R ก็ตามทีแต่ก็แน่นอนครับว่าทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบนะครับผมเจ้าเลนส์รุ่นนี้ซึ่งถ้าตัดเรื่อง distortion ตรงนี้ออกไปได้นะครับผมเลนส์รุ่นนี้เกือบจะ perfect แล้วนะครับผมแต่มันยังมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมนั่นคือรอบๆเลนส์รุ่นนี้นะ ไม่มีปุ่มอะไรเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปุ่ม swap ไปในส่วนของตัว Auto Focus Manual Focus ก็ดีนะครับผมหรือปุ่มในส่วนของตัว Custom FN ต่างๆ ไม่มีอะไรเลยนะครับผมนะซึ่งยอมรับนะครับผมว่าเลนใน Generation ปัจจุบันนะครับผมนะ จะต้องมีปุ่มใดปุ่มหนึ่งปรากฏขึ้นมาอยู่รอบๆตัวเลนเพื่อใช้ในการ custom อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะ และนะครับ การซูม เป็นการซูมแบบกระบอกยืด ไม่ใช่การซูมแบบ internal โอเคว่ามันอาจจะเวลาซูมเนี่ยมันอาจจะขยับนิดๆหน่อยๆนะครับผมไม่ได้เยอะมากนะครับผมประมาณ1ข้อประมาณครึ่งข้อนิ้วเรานะครับผมนะแต่ว่าถ้าได้แบบซูมแบบ internal เนี่ย perfect เลยพอมาถึงตรงนี้หลายๆคนมีคำถามแน่นอนว่านะเบิร์ต แล้วผมจะเลือกอะไรดีระหว่าง Sigma หรือจะเป็นเลนส์ค่ายนะ ถ้า budget เท่ากันราคาเท่าเทียบเท่ากัน นะเบิร์ตขอเลือก Sigma เหตุผลง่ายๆคือมีค่า f 2.8 2.8 บิดไป f4 ได้นะแต่ถ้าเลนเป็น f4 คุณบิดมา 2.8 ไม่ได้มันแทนกันไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับผมนะแต่เลนทั้ง2รุ่นนี้นะครับผมไม่มีผิดไม่มีถูกสามารถเลือกใช้งานได้ตามลักษณะการใช้งานของเราหรือตามไลฟ์สไตล์ของเรานั่นเองนะครับผมนะ และทั้งหมดนี้คือรีวิว Sigma 10-18 f 2.8 DC DN ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเจ้าเลนส์รุ่นนี้ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกัน และพบกันใหม่ในครั้งถัดไปนะครับผม